วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนึ่งที่หลายคนรู้สึก แต่ไม่กล้าพูดออกมา นั่นก็คือความรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรได้รับความสำเร็จที่มี หรือที่เรียกว่า Imposter Syndrome ความรู้สึกว่าเราโกง ว่าเราแค่โชคดี ว่าสักวันหนึ่งทุกคนจะรู้ว่าเราไม่ได้เก่งอย่างที่คิด เคยไหมครับ ที่คุณได้งานใหม่ที่ดี หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่ง แต่แทนที่จะดีใจ กลับรู้สึกกลัว ว่าสักวันหนึ่งคนอื่นจะรู้ว่าเราไม่ได้เก่งจริง หรือเวลาที่คนชมเชยงานของเรา เราไม่กล้ารับคำชม กลับบอกว่าแค่โชคดี แค่ทำตามที่คนอื่นบอก ไม่ได้เก่งอะไร ผมขอเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอทำงานหนักมาตลอด เรียนจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยดัง มีประสบการณ์การทำงาน 10 ปี ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ แต่ทุกวันเธอกลับรู้สึกกลัวว่าเธอไม่ได้เก่งจริง เธอคิดว่าเธอได้ตำแหน่งนี้เพราะโชคดี เพราะคนอื่นไม่สมัคร หรือเพราะเจ้านายเห็นใจเธอ ทุกครั้งที่เธอต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ เธอกลัวว่าจะตัดสินใจผิด กลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าเธอไม่รู้อะไรเลย เธอใช้เวลานอกเวลาทำงานเตรียมตัวมากเกินไป อ่านหนังสือทุกเล่มที่เกี่ยวข้อง เข้าคอร์สฝึกอบรมทุกอย่าง เพื่อพยายามพิสูจน์ให้ตัวเองว่าเธอสมควรอยู่ในตำแหน่งนี้ แต่ยิ่งเธอพยายาม เธอก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อย ยิ่งรู้สึกว่าไม่พอ จนในที่สุด เธอก็เริ่มเป็นโรคนอนไม่หลับ มีอาการวิตกกังวล และเริ่มคิดว่าอาจจะต้องลาออกเพราะทนไม่ไหว จนเธอไปปรึกษานักจิตวิทยา ถึงได้รู้ว่าเธอกำลังเป็น Imposter Syndrome นักจิตวิทยาอธิบายให้เธอฟังว่า Imposter Syndrome เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนเก่งมากกว่าคนธรรมดา เพราะยิ่งคนเก่ง ยิ่งรู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรมากแค่ไหน ยิ่งเห็นว่าคนอื่นก็เก่ง จึงไม่รู้สึกว่าตัวเองพิเศษ ในขณะที่คนที่ไม่เก่งจริง ๆ กลับมักจะมั่นใจในตัวเองมากกว่า เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลย นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Dunning-Kruger Effect คนที่รู้น้อยมักจะมั่นใจมาก เพราะพวกเขาไม่รู้ว่ามีอะไรที่ต้องรู้อีกมากมาย แต่คนที่รู้มากกลับมั่นใจน้อย เพราะพวกเขารู้ว่ายังมีอีกมากมายที่ไม่รู้ ดังนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณเก่งมากกว่าที่คิด แต่แม้จะรู้เหตุผลแล้ว ความรู้สึกนี้ก็ยังคงอยู่ แล้วเราจะจัดการกับมันได้อย่างไรครับ วันนี้ผมมี 4 วิธีมาแนะนำที่จะช่วยให้เราเอาชนะ Imposter Syndrome ได้ วิธีแรกคือ การแยกความถ่อมตนกับการดูถูกตัวเองสองสิ่งนี้ฟังดูคล้ายกัน แต่จริง ๆ แล้วต่างกันมาก ความถ่อมตนคือการรับรู้ว่าเรายังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกมาก และเรายินดีที่จะเรียนรู้จากคนอื่น แต่การดูถูกตัวเองคือการปฏิเสธความสามารถที่เรามี การบอกตัวเองว่าเราไม่ดีพอ ไม่สมควรหรือแค่โชคดี ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนชมงานของเรา คนที่ถ่อมตนจะพูดว่า ขอบคุณครับ ผมยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ แต่ผมดีใจที่งานชิ้นนี้มีประโยชน์ ในขณะที่คนที่ดูถูกตัวเองจะพูดว่า ไม่หรอกครับ มันก็แค่โชคดี จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมแค่ทำตามที่คนอื่นบอก ไม่ได้เก่งอะไร เห็นความแตกต่างไหมครับ ประโยคแรก รับคำชมแต่ยังคงความถ่อมตน ประโยคที่ 2 ปฏิเสธคำชม และทำลายความมั่นใจของตัวเอง ดังนั้น ครั้งต่อไปที่มีคนชมเรา ลองหยุดแล้วพูดว่าขอบคุณครับ แค่นี้ก็พอ อย่าเพิ่มคำว่าแต่ หรือแค่โชคดี วิธีที่ 2 คือ การสร้าง evidence journal หรือบันทึกหลักฐานความสำเร็จ หนึ่งในเหตุผลที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่สมควร ก็เพราะเรามักจะจำแต่ความผิดพลาดจำแต่สิ่งที่ทำไม่ได้ แล้วลืมไปว่าเราเคยทำอะไรสำเร็จมาบ้าง วิธีแก้คือ เริ่มบันทึกทุกครั้งที่เรามีความสำเร็จ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ อาจจะเป็นการได้รับคำชมจากลูกค้า การทำโปรเจกต์สำเร็จ การแก้ปัญหาได้ หรือแม้กระทั่งการช่วยเพื่อนร่วมงานได้ ให้เขียนลงในสมุดเล่มหนึ่ง หรือในไฟล์หนึ่ง พร้อมกับรายละเอียดว่าเราทำอะไรและผลลัพธ์เป็นอย่างไร สิ่งสำคัญคือต้องบันทึกทันทีเมื่อมันเกิดขึ้น ไม่ใช่รอถึงปลายปีแล้วค่อยมานั่งคิด เพราะถ้ารอเราก็จะจำไม่ได้แล้ว แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่สมควร ให้เปิดบันทึกนี้ขึ้นมาอ่าน มันจะเตือนเราว่าเราไม่ได้โชคดีเฉยๆ เราทำอะไรมาเยอะมาก และมันมีหลักฐานชัดเจน ผมเคยมีคนมาบอกว่าเขาทำแบบนี้มา 3 เดือน และเมื่อเขาเปิดอ่านบันทึกของเขา เขาเองก็ตกใจว่าเขาทำอะไรมามากกว่าที่คิด เขาเริ่มเห็นว่าความสำเร็จของเขาไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากความพยายาม ความรู้และทักษะของเขาจริง ๆ วิธีที่ 3 คือ การหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของ Imposter Syndrome เรามักจะมองว่าคนอื่นเก่งกว่าเรา มีความสามารถมากกว่าเรา แล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า แต่สิ่งที่เราลืมคิดก็คือ เรากำลังเปรียบเทียบด้านในของเรากับด้านนอกของเขา เรารู้ความไม่มั่นใจของเราทั้งหมด รู้ความกลัวของเรา รู้จุดอ่อนของเรา แต่เรามองเห็นแค่ด้านนอกของเขาที่ดูมั่นใจ ดูเก่ง ดูประสบความสำเร็จ เราไม่รู้ว่าข้างในของเขาอาจจะกำลังกลัวและไม่มั่นใจเหมือนเรา ลองคิดดูนะครับ ถ้าคนอื่นมองเรา เขาก็อาจจะคิดว่าเราเก่ง เราประสบความสำเร็จ เราน่าจะมั่นใจมาก แต่เรารู้ว่าข้างในเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้น เขาก็เหมือนกัน ทุกคนมีความไม่มั่นใจของตัวเอง แม้แต่คนที่ดูประสบความสำเร็จที่สุด ดังนั้นครั้งต่อไปที่เราเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ให้หยุดแล้วถามตัวเองว่าเราเปรียบเทียบอะไรกับอะไรอยู่ เปรียบเทียบความรู้สึกข้างในของเราที่ยุ่งเหยิง กับภาพข้างนอกของเขาที่ดูสมบูรณ์แบบใช่ไหม ถ้าใช่ นั่นไม่ยุติธรรมเลย วิธีที่ดีกว่าคือ เปรียบเทียบตัวเองในวันนี้กับตัวเองในอดีต เราดีขึ้นกว่าเมื่อปีที่แล้วไหม เรารู้มากขึ้นไหม ทำได้ดีขึ้นไหม ถ้าคำตอบคือใช่ แสดงว่าเรากำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง และนั่นก็พอแล้ว วิธีที่ 4 คือ การพูดคุยกับคนที่เชื่อใจ หนึ่งในสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในการเอาชนะ Imposter Syndrome คือการพบว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ เมื่อเราเปิดใจพูดคุยกับเพื่อนสนิท พี่เลี้ยง หรือคนที่เราไว้วางใจ เราจะพบว่าหลายคนเคยรู้สึกแบบนี้ แม้แต่คนที่เราคิดว่าเขามั่นใจที่สุด มีงานวิจัยพบว่าเปอร์เซ็นต์ที่สูงถึง 70%ของผู้คน เคยรู้สึกเป็น imposter ในบางช่วงของชีวิต นั่นหมายถึงว่าคนส่วนใหญ่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควร เคยรู้สึกว่าตัวเองโกง และนั่นก็ปกติ แต่สิ่งที่ทำให้คนบางคนผ่านมันได้ ในขณะที่คนบางคนติดอยู่กับมันคือ การที่พวกเขาได้พูดคุยกับคนอื่น ได้รับคำยืนยันว่าความรู้สึกนี้เป็นเรื่องปกติ และได้รับมุมมองจากคนอื่นที่เห็นความสามารถของเขาจริง ๆ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เก่งมาก ประสบความสำเร็จมาก แล้วเขามาบอกเราว่าเขารู้สึกว่าตัวเองไม่สมควร เรารู้สึกอย่างไร เราคงจะบอกเขาว่าไม่จริง เขาเก่งมาก เขาทำงานหนัก เขาสมควรได้รับความสำเร็จนี้ทั้งหมด ใช่ไหมครับ และนั่นก็คือสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับเราเหมือนกัน แต่เราไม่เคยได้ยิน เพราะเราไม่เคยถาม เราไม่เคยเปิดใจพูด ดังนั้น ครั้งต่อไปที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่สมควร ลองไปคุยกับคนที่เราไว้ใจดู ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมองเราว่าไม่มั่นใจ มีโอกาสสูงว่าเขาจะบอกว่าเขาก็เคยรู้สึกแบบนี้ และเขาจะช่วยให้เราเห็นมุมมองที่เราไม่เคยเห็น มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ นั่นคือการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง หลายครั้งที่เรารู้สึกเป็น imposter ก็เพราะเราคิดว่าเราควรจะรู้ทุกอย่าง ควรจะตอบคำถามได้ทุกข้อ ควรจะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง แต่ความจริงคือ ไม่มีใครรู้ทุกอย่าง แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับโลก ผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่เป็นคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ตัวเองไม่รู้ และรู้ว่าจะไปหาคำตอบได้ที่ไหน การบอกว่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมจะไปหาข้อมูลมาให้ หรือนี่เป็นเรื่องที่อยู่นอกความเชี่ยวชาญของผม แต่ผมรู้จักคนที่เก่งเรื่องนี้ จะแนะนำให้ได้ไหม นั่นไม่ได้แสดงว่าเราไม่เก่ง แต่แสดงว่าเรารู้จักขอบเขตของตัวเอง และนั่นคือความเป็นมืออาชีพที่แท้จริง ดังนั้นวันนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรได้รับความสำเร็จที่มี ลองทำสี่สิ่งนี้ดูครับ ท่านแรก แยกความถ่อมตนกับการดูถูกตัวเอง รับคำชมโดยไม่ต้องปฏิเสธ ท่านที่ 2 สร้าง evidence journal บันทึกทุกความสำเร็จที่ทำได้ แล้วอ่านมันเมื่อรู้สึกไม่มั่นใจ ท่านที่ 3 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตแทน ท่านที่ 4 พูดคุยกับคนที่เชื่อใจ จะได้รู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ อย่าลืมนะครับว่า ความรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควร ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่สมควรจริง ๆ มันแค่หมายถึงว่าเรากำลังทำอะไรที่ท้าทายความสามารถของเรา และนั่นก็คือที่ที่เราเติบโต คนที่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้ มักจะเป็นคนที่อยู่ในเขตสบายตลอดเวลา ไม่ได้ลองอะไรใหม่ ไม่ได้ก้าวออกไป แต่คุณกล้าที่จะลอง กล้าที่จะรับความท้าทาย และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้คุณพิเศษ ความรู้สึกไม่สมควรเป็นเพียงสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโต ไม่ใช่หลักฐานว่าคุณไม่เก่ง อย่าลืมนะครับว่า ถ้าคนอื่นเลือกคุณ ไว้วางใจคุณ และเชื่อมั่นในความสามารถของคุณ นั่นเป็นเพราะเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณที่คุณอาจจะมองไม่เห็น บางทีมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะเริ่มเชื่อในสิ่งที่เขาเห็น ฝากกดติดตามช่อง Beyond the Blues ไว้ด้วยนะครับ เพราะในตอนหน้าเราจะมาคุยกันเรื่อง Decision Fatigue หรือความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจ และทำไมยิ่งตัดสินใจมาก ยิ่งตัดสินใจไม่ได้ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า